สวัสดีน้องยูริครับเดินทางมาหอดแล้วครับกับคุณแม่ครับผมวันนี้มากับแม่สองคน
แม่น
ครับมาจากจังหวัดใดครับรายงานตัวจังหน่อยครับผม
มามาจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
จากจังหวัดร้อยเอ็ด
อำเภอโพนทองครับ
อำเภอโพนทองร้อยเอ็ด
ครับ
โอ้ใกล้ๆกันนะครับอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดมากับคุณแม่สองคน ยูรินี่เคยขึ้นเวทีป่ะครับ
บ่เคยขึ้นครับ
บ่เคยขึ้นเวทีเป็นยังไงครับตื่นเต้นป่ะนี่หันไปเบื้องข้างหลังแล้วนี่รูปผู้ใดนี่ครับ <laughs> คอนเสิร์ต อี พี เจ็ดนี่เป็นแขกรับเชิญพิเศษเลยนะครับของ อี พี เจ็ดนี่น้องยูรินะครับ ตื่นเต้นดีครับ มากับคุณแม่สองคนนะครับบ่เคยขึ้นเวทีอยู่ใส
แม่น
นะครับมีกระแสจาก TikTok แห้งอยู่ด้วยครับเพราะว่าคนติดตามหลายๆครับแล้วก็ยอดวิวนะครับเบิ่งน้องหลายแห้งครับตอนนี้น้อง ถ่ายคลิปลง TikTok นะครับ เดี๋ยวจะให้น้องไปพักแล้วก็รอซ้อมนะครับผมอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยครับ อี พี เจ็ดนะครับพบกับแขกรับเชิญพิเศษนะครับน้องยูรินะครับจากอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ โอเคขอบคุณครับขอบคุณน้องยูริกับคุณแม่ครับ ครับ
ฮะ คู่ตัวตัวนี้ พี่บอก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สองคนเหรอ อ่า แต่นางว่าผมไม่แม่แล้ว โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวล่างสิคุยเดี๋ยวเดี๋ยวซ้อมแต่เพลงที่รีบมาเนี่ย แต่ไม่มีบางเพลงที่อาจจะต้องเปิดด้วยเพราะดนตรีเขา อะไรอยู่เนาะ แต่ว่าดนตรีสดอาจจะมีอยู่ แต่ว่าเพลงที่กาไปเนี่ยคือเพิ่นเล่นมา ปกติครับจะวางเพิ่นเพิ่นสอนได้
ชื่อ มา
คือเส้นบ่นี่
บ่เคยขึ้นเวทีไหนเลยค่ะ
คือเส้นบ่ ป้า
บ่เคยขึ้นเวทีไหนน้องบ่ค่อยบ่ค่อยปากค่อยบอกค่ะเต้นเป็นบ่
แล้วก็
ว่า ว่า เวทีแรกค่ะ
ตอนแรกน่ะ ว่าว่าแล้ว แต่ว่าคิดว่าอาจจะมีแบบบอลอาจจะมีแบบว่า หายยังกับอะไรไปบ่ล่ะ
น้องบ่เคยไปร้องใส่แม่แต่
เธอมาทำให้
บ่เคยขึ้นเวทีเลยค่ะ
มีคนเคยติดต่อไปหรอ
จิตใจของฉันเต้นรัวไม่อยากไม่อยากลองเร็วเพลง
มีหน้าต้อมค่ะ
ใช่เดี๋ยว
หน้าต้อมมันที่เพิ่นอหย่างหน้าต้อมอีหยัง
เอาไม่ได้เต้นเต้นผมนะครับเต้นหน่อย
ว่าเพิ่นอยู่อันใด
บ่แม่นเพิ่นนั่นเป็นผู้จัดการค่ะ
อ่ะขอโทษครับเอาไปครับผม
ได้เบิ้งได้เบิ้งโพสของใครที่ยังไปดูโพสต้องกัน ดูโปสเตอร์ได้เห็นอ่านของเราอย่างไรบ้างได้เบิ้งคอมเมนต์ยังบ้าง
เมืองอยู่ค่ะ ทั้งอัน ทั้งหนูอันกับย่านหลงทางมากับเปิดอันนี้มากับ
มาถึงแล้วนะครับผมน้องอะไรงานตัวเนี่ยเร็วได้ยินเสียงแน่ป่าวเนี่ย น้องยัง
น้องยูริครับ
ยูริอุ้ยสื่อเบลแห้ง ยูริแปลว่าอะไรอ่ะ ทำไมได้ชื่อยูริอ่ะ
บ่รู้จักค่ะ
ผู้ใดเป็นคนตั้งชื่อนี่ให้
แม่กับยายครับ
ยายค่ะ
อืมมาหอดแล้วพี่น้องนะครับผมหลังจากที่ตามหาตัวผู้ใหญ่ไม่ได้ประกาศตามหาตัวมันมันไม่ประกาศจับ ประกาศหาตัวภายใน หนึ่งชั่วโมงเจอเลยเพราะใน TikTok มันมันมีเสียทางการอย่างไง ก็เลยอันน้องเบนยังเสียก็เลยติดต่อน้องฮะคุณแม่ให้น้องตอนนั้นเนาะอันนี้คือคุณแม่ของน้องยูรินะครับ น้องบอกว่าไม่เคยขึ้นเวทีที่ไหนมาก่อน นี่ครั้งแรกของน้องเลย การขึ้นเวทีครั้งแรกเลยเพราะว่า ตั้งแต่เราปกติเราเพลงก็คือลองไม่ไม่ค่อยพูดมันบ่
ครับ
อืมอันนั้นอันนั้นคือลองอีหลีบอนางลองคือเสียงของอีหลีบ่ อ๋อรอฟัง มานั่งก็ลูกนั่ง ถามว่า ใครรูปเนี่ย ค่ะเดี๋ยวกับข้าวมา ใครรูปเนี่ยลูกใครรูปเนี่ย